สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะมานะครับแชร์ประสบการณ์นะครับจากการที่พี่อันใช้นะครับลำโพง soundbar ของ xiaomi นะครับหลังที่ใช้ไปแล้วนะครับว่ามันเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมก็อย่างแรกนะครับก็ขอบอกนะครับว่าประทับใจมากครับในเรื่องของวัสดุนะครับก็นี่เป็นวัสดุอย่างดีนะครับเฮ้ยแบบค่อนข้างจะดีเพราะตรงเนี้ยราคาเปิดตัวมันอยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะครับแต่ว่าตอนนี้มันลดมาราคาเหลือประมาณสัก หนึ่งพันหกร้อย หรือ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับก็ถือว่ามันแบบเขาเรียกอะไรราคาลดลงมา แต่ว่าวัสดุความเป็นอะไรมันมันยังเป็น สองพันห้าร้อย อยู่ไงแล้วถ้าเกิดพูดตรงๆนะครับว่าถ้าเกิดไม่บอกพี่อันว่าราคาเท่าไหร่เนี่ยพี่อันดูวัสดุบอกว่า สามพัน พี่อันก็เชื่อนะครับรวมถึงตัวนี้นะครับนี่นี่ไอ้ตรงยางตัวเนี้ยเฮ้ยค่อนข้างทำได้ดีนะคือไปวางหนึ่งไหนปุ๊บเนี่ยเฮ้ยมันติดกับตัวนั้นนะครับแล้วทำให้ไม่ลื่นเนี่ยไอ้ตัวนี้ไอ้ยางตรงนี้ก็แบบค่อนข้างที่จะประทับใจนะครับอ่ารวมถึงนะครับในเรื่องของฟังก์ชันการเชื่อมต่อนี่ก็คือสามารถเชื่อมต่อได้หมดนะครับอ่าลืมบอกไปนะครับข้างบนนี้ก็จะเป็นนะครับเป็นที่เพิ่มลดเสียงนะครับก็นี้เป็นเปลี่ยนเป็นหมวดนะครับ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับเปลี่ยนเป็นหมวดของบลูทูธนะครับเปลี่ยนเป็นโหมด Optical ได้นะครับตามตามที่เราชอบแล้วก็ฟังก์ชันเนี่ยถ้าเกิดเชื่อมเป็นบลูทูธนะครับอยู่ได้อยู่ที่ สี่จุดสอง นะครับแล้วก็ตัวนี้นะจ๊ะก็สามารถเชื่อมเป็น เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ อาร์ ซี เอ ได้แล้วก็ Optical ได้นะครับก็ถือว่าให้เป็นฟังก์ชันที่ค่อนข้างที่จะครบนะครับและอย่างนึงคือที่ชอบก็คือว่าลำโพงนะครับถ้าเกิดเราซื้อลำโพงนะในราคาที่เรียกอะไรต่ำกว่า ห้าพัน นะครับส่วนมากนะครับก็เวลาเรา burn เนี่ยเราจะไม่ burn ทีเดียวหกชั่วโมงนะลำโพงที่ราคาต่ำกว่า ห้าพัน เนี่ยเราจะ burn ประมาณสัก สามถึงสี่ ชั่วโมงนะครับเราต้องหยุดเขาครั้งหนึ่งนะครับสักครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งจากนั้นก็ค่อย burn ต่อนะครับไม่งั้นไอเนี่ยมันจะร้อนเฮ้ยแต่ตัวนี้ราคาพันกว่าบาทเฮ้ยมันไม่ร้อนเลยนะทั้งไอ้ตรงนี้ไม่ร้อนนะครับแล้วตรงที่เป็นสายไฟเนี่ยก็ไม่ร้อนดังนั้นก็ถือว่าเฮ้ยในเรื่องของการระบายความร้อนเนี่ยทำได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับเอออันนี้ก็ประทับใจแล้วก็คราวนี้นะครับในเรื่องของอ่ะมาเรามาดูของสเปคนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ที่เป็นลำโพง Active นะครับที่ปล่อยเสียงอ่ะมีทั้งหมดอยู่สี่ตัวนะก็คือเป็นเบสหนึ่ง สองแหลมหนึ่ง สองและอีกสี่ตัวนะครับก็จะเป็นแบบเขาเรียกอะไรเป็น passive ก็คือแบบเหมือนกับท่อลมออกมานะเพื่อปล่อยเสียงออกมานะพอมันมีท่อลมที่มันปล่อยเสียงมาอีกอย่างละสองนะสอง สอง สองเป็นสี่ก็กลายเป็นแปดนะครับซึ่งพอมีท่อลมนี้ออกมาปุ๊บเนี่ยเฮ้ยมันก็ทำให้เสียงเบสค่อนข้างที่จะเขาเรียกอะไรดังขึ้นนะครับแล้วเวลาที่เราเปิดเนี่ยเราจะเห็นหลายคลิปเขาบอกว่ารีวิวนะครับว่าเฮ้ยเปิดดังๆปุ๊บมันมีความกระหึ่มกระหึ่มคือความกระหึ่มที่เขาบอกนั่นนะครับก็คือท่อลมอ่ะคือพี่ยังเคยเปิดสุดนะสิ่งที่เกิดขึ้นมาคือครับมันจะมันมันมันเหมือนมีลมมาปะทะเราอ่ะมีลมมาปะทะเราเพราะว่าตรงนี้มีท่อลมก็ปล่อยลมออกมามามาปะทะกับตัวเราไอ้นั่นนะครับคือความกระหึ่มของเขาความกระหึ่มคือว่าไอ้ท่อลมสี่ตัวเนี่ยเฮ้ยมันทำออกลมมาปะทะเราได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับแต่ว่าก็ เนื่องจากนะครับขนาดของตัวนี้มันจะเป็น สิบสี่ วัตต์สองข้างนะครับถ้าเกิดเราอ่านตามคู่มือนะครับสิบสี่ วัตต์สองข้างดังนั้นรวมกันตัวเนี้ยจะได้เป็นขนาด ยี่สิบแปด วัตต์นะครับดังนั้นในเรื่องของสิ่งที่เรียกว่าอะไรอ่ะความพุ่งนะครับความพุ่งแล้วก็ในเรื่องของสิ่งที่เรียกว่า ความเขาเรียกอะไรกว้างของเสียงก็ถ้าพูดตรงๆนะถ้าเกิดใครเคยใช้ลำโพงตัวละ สามพัน อ่ะอย่างพี่อันเนี่ยเคยใช้ตัว สามสี่พัน มานะครับพี่อันเจอตัวนี้ไปเนี่ยพี่อันรู้สึกว่าให้ตัวนี้เสียงมันยังไม่พุ่งเท่าที่ควรนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครนะครับใช้ตัวเนี้ย นะครับไอตัวสามสี่ร้อยมาก่อนเนี่ยแล้วคุณมาเล่นไอตัวเนี้ยสิ่งที่คุณบอกว่าเฮ้ยมันดีมากๆเลยนะครับ ก็คุณเล่นสเปคที่สูงขึ้นไงของพี่อันนะครับไอตัวละสามร้อยกว่าแล้วพี่ก็มีตัวละสามสี่พันนะครับแล้วตัวนี้พันกว่าบาทดังนั้นพี่อันจะเห็นว่าเฮ้ยมันเป็นกึ่งกลางนะครับระหว่างความไอเนี่ย ของสองตัวนั้นนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราเล่นของดีมาก่อนนะครับของราคาแพงก่อนแล้วพอเล่นของถูกปุ๊บเฮ้ยเรารู้ว่ามันด้อยกว่านะครับดังนั้นเนี่ยส่วนมากที่เขาบอกว่าดีกว่าคือว่าอ๋อเขาเล่นแค่ตัวนี้นะครับแล้วขยับมาเล่นตัวนี้เลยอ๋อมันก็ดีกว่าแต่ว่าถ้าเกิดใครนะครับที่แบบเฮ้ยมันอยู่ช่วงกลางแบบพี่อั้นเนี่ยเราจะเห็นในเรื่องของความแตกต่างครับแต่ว่า ก็พูดตรงๆอ่ะว่าในเรื่องของเสียงที่เรียกว่าอะไรมิติเสียงค่อนข้างที่จะได้ครบนะครับมิติเสียงเก็บได้ค่อนข้างที่จะได้ครบแต่ยังไม่กว้างเท่าที่ควรนะครับสมมุตินะครับตัวนี้คือความกว้างทั้งหมดของเสียงนะครับ มันจะเก็บได้อยู่ประมาณนี้แต่ทีวีจะเก็บได้อยู่ประมาณนี้นะครับมันก็จะกว้างกว่าทีวีอ่ะอย่างเช่นพี่อันก็ยกตัวอย่างให้ฟังนะพี่อันเป็นคนที่ฟังเพลงค่อนข้างจะหลากหลายนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดตัวนี้นะไปฟังของคลาสสิกนะครับอย่างเช่นพวกไวโอลินคอนแชร์โตเนี่ยเก็บเสียง ไวโอลินมันจะถึงขั้นนี้ไงแต่เขาเก็บได้ถึงแค่นี้ดังนั้นเนี่ยเฮ้ยเวลาเสียงสูงมากๆมันรู้สึกอื้อๆมันยังไม่ได้นะครับมันยังสู้แบบรุ่นแพงๆไม่ได้แต่นะครับถ้าคุณไปฟังเสียงเชลโลคอนแชร์โตนะที่เป็นของคลาสสิกอะที่มันให้ปล่อยให้เชลโลเล่นนะครับเป็นพระเอกเนี่ย หรือว่าของแซกโซโฟนนะ ตัวนี้เก็บครบ แต่ถ้าเกิดเป็นเครื่องดนตรีที่เสียงสูงอะอย่างไวโอลินหรืออีกอย่างหนึ่งคือโซปราโนแซกโซโฟนก็คือว่าเป็นเครื่องดนตรีแซกโซโฟนเหมือนกันนะครับแต่ว่าให้เสียงสูงกว่าแซกโซโฟนมาขั้นหนึ่งอย่างเงี้ยจะเก็บได้ไม่หมดนะครับรวมถึงในเรื่องของเบสเนี่ยถ้าเกิดใครฟังเพลงพวกเพลงป๊อปเพลงอะไรนะเฮ้ย หรือว่าเป็นเพลงแบบ เอ เอส เอ็ม อาร์ หรือว่าเพลงเสียงน้ำตกนะครับหรือว่าเพลงแบบอะไรเสียงแบบนอนสวดมนต์อะไรเงี้ยเฮ้ยเนี่ยเก็บได้ครบแต่ถ้าเกิดเสียงเบสแบบหนักแบบหนักครับแบบพวกร็อกพวกเมทัลอย่างเงี้ยปึ้ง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 หรือ อี ดี เอ็ม เนี่ยมัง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 เงี้ย คือพอเจอท่อนที่มันเป็นเบสลึกๆนะครับยังก็บึมบึมบึมเงี้ยไอ้ตัวนี้ก็แบบว่ายังยังไม่สุดไงแต่ถามว่าถ้าเกิดเอาไปฟังไอ้เพลงพวกป๊อปพวกอะไรเงี้ยเฮ้ยโอเคนะก็ถือว่าทำใช้ได้นะหรือว่าเพลงฮิปฮอปสมัยเนี้ยก็ถือว่ายังฟังได้นะเพียงแต่ว่าเพราะฮิปฮอปสมัยเนี้ยที่เขาทำเนี่ยเป็นฮิปฮอปแบบตลาดครับดังนั้นเบสไม่ค่อยลึกเท่าไหร่ก็สามารถฟังได้นะครับก็โอเคนะก็ถือว่าทำได้ดีนะครับก็ถ้าเกิดเทียบในราคาพันกว่าบาทนะถามว่าพี่อันเชียร์ตัวนี้ไหมพี่ก็บอกว่าเฮ้ยเชียร์ตัวนี้นะครับเพราะว่าถือว่าเทียบกับราคาแล้วคุ้มมากคุ้มมากแต่ว่าถ้าเกิดคุณไปเคยมีเครื่องแบบแพงๆพี่อันนะสี่พันกว่าบาทเนี้ยแล้วเราก็มาลองเล่นตัวเนี้ยเราจะรู้สึกว่าให้มันจะด้อยกว่านะครับแล้วก็มีบางคนจะถามพี่อั้นตัวนี้ตัวเดียวจบไหมพี่อั้นบอกเลยนะครับว่าตัวนี้ไม่จบนะครับ soundbar ที่จะจบนะครับสำหรับคุณนะครับก็คือ soundbar ที่มีซับบูเฟอร์นะก็คือว่าตัว soundbar เนี่ยปล่อยให้มันปล่อยเสียงกลางเสียงแหลมไปแล้วก็เสียงเบสให้ไปต่อไอ้เป็นเครื่อง sub อันใหญ่ๆนะครับอันนั้นอันนั้นจะได้ แต่ว่าถ้าเกิดสำหรับใครบางคนนะครับ บอกว่าพี่อั้นผมเนี่ยไม่มีที่อ่ะแต่ผมอยากได้ sound bar อย่างเดียวไม่มี sub ได้ไหมแล้วตัวนี้จบไหมพี่อั้นก็บอกเลยครับว่าขึ้นอยู่กับขนาดห้องที่คุณใช้ ถ้าเกิดคุณเนี่ยใช้ห้องขนาดเนี้ย นะครับก็อยู่นะ แต่ว่าถ้าเกิดคุณต้องการห้องที่กว้างกว่านี้ นะครับ อยู่ในห้องที่กว้างกว่านี้หรือคุณไปทำอะไรพวกเขาเรียกอะไรร้านอาหารนะครับ หรือว่าเป็นร้านที่เรียกอะไร ร้านกาแฟเงี้ยไอ้ตัวนี้ก็ไม่จบนะ คุณควรจะใช้รุ่นที่เป็น sound bar เงี้ยในขนาดที่ หกสิบ วัตต์ขึ้นไปนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นสเปคสูงๆอ่ะที่เขาขายราคาแพงๆเงี้ยไอ้ sound bar ขนาดนี้ก็มันร้อยวัตต์นะไอ้นี่แค่ยี่สิบแปดวัตต์ตรงนั้นก็จะไม่อยู่ ถ้าเกิดคุณต้องการแบบว่าพี่อันขอ sound bar เงี้ยตัวเดียวอยู่ไหมกับพื้นที่ขนาดในห้องพี่อันอยู่ แต่ถ้าเกิดคุณทำห้องใหญ่พื้นที่ใหญ่กว่านี้คุณจะต้องเล่นประมาณสักหกสิบวัตต์หรือแปดสิบวัตต์นะครับก็มันก็จะเริ่มมีขายแหละก็ไปดูกันได้นะครับก็โอเคครับถามว่าถ้าเกิดเทียบกับราคานะครับพันกว่าบาทคุ้มไหมคุ้มนะครับคุ้มคุ้มก็สามารถไปซื้อกันได้ครับแล้วถ้าเกิดใครบอกว่าอยากจะฟังเสียงยังเลยอ่ะเดี๋ยวพี่อันก็จะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างแล้วกันนะครับก็ลองไปฟังกันได้นะว่าเป็นยังไงนะครับอันนี้ก็บอกว่ามารีวิวจากประสบการณ์นะครับโอเคครับก็จบสำหรับคลิปนี้นะครับชอบฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ